<laughs> วันนี้วันที่หนึ่งมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้เป็นวันแรกของ ศักราชใหม่ ปีมะเสงหรือปีงูเล็กว่าแล้วนะครับอันดับแรกเลย สิ่งที่จะต้องทำเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทุกๆปีคือผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลใน เมืองมนุษย์แห่งนี้นะครับจงดลบันดาลให้ทุกท่าน มีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงซอยยิกปิดปี้ปิดนะครับปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คิด อะไรหวังสิ่งใด อยากได้อะไรแบบไหน ก็ขอให้ได้แบบนั้นเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ท่านที่เป็นเด็กผีเหมือนผมนี่ เราผ่านช่วงปี ปีที่แล้วเนี่ย ก็ถือว่าหนักหนาสาหัส เปิดต้นปีนี้มา ก็มี ของแข็งนะครับมีความน่ากลัวมากเนี่ย รออยู่ที่แอนฟิลด์ในศึกแดงเดือดวันอาทิตย์นี้โอ้โหคิดแล้วอยากจะให้ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ทำหนังสือไปถึง พรีเมียร์ลีกอ่าพรีเมียร์ลีกหรือสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะ ขอเลื่อนเกมออกไปก่อนได้ไหมนะคือตอนเนี้ยต้องบอกว่าสภาพทีมก็ยังไม่พร้อมนะยังปรับตัวให้เข้ากับระบบใหม่ไม่ได้นักเตะหลายคนดูเหมือนจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะฮะแล้วก็มันดูยังไม่มีอะไรเข้าที่เข้าทางสภาพนี้นะฮะสภาพจิตใจแบบนี้ด้วย ฟอร์มการเล่นแบบนี้ ชลอยว่าถ้าไปเยือนเนี่ย จะกลับมานะครับ พร้อมกับความยับเยิน ขออนุญาตรีวิวนะฮะปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับชีวิตรันทด ของเด็กผีอย่างผมแล้วกันนะครับ เริ่มต้นปีเนี่ยจริงๆแล้ว ก็ถือว่าเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเริ่มต้นได้ดีนะครับเริ่มต้นได้ดีแม้ว่าผลงานในพรีเมียร์ลีกก็จะกระท่อนกระแท่นแต่ครึ่งปีแรกเอาพูดแบบนี้แล้วกัน ครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเค ไฮไลท์สำคัญเลยนะครับคือการ ไม่รู้จะพูดดีหรือเปล่าขออนุญาตแล้วกันนะฮะอันนี้ความจริงความจริงก็เป็นความจริงนะก็ ก็มันเกิดขึ้นก็ต้องบอกแบบนั้นนะนะก็ไฮไลท์สำคัญ คือการ แม่งยังไงดีวะเนี่ย อืม เดี๋ยวก็จะหาว่าเราแบบไปเย้ยหยันไปกวนตีนไปถากถางครับเดี๋ยวก็จะหาว่าเราเนี่ยไม่ไม่เจียมเนื้อเจียมตัวไม่ stay humble ไม่ไม่ดูสภาพทีมตัวเองตอนนี้ว่าเป็นยังไง ก็ไฮไลท์ของปีเนี่ยมันอยู่ที่การเคลียร์ผู้พี่ๆตกรอบ แปดทีมสุดท้าย เอฟ เอ ครับ นะครับตอนนั้นเนี่ยจับสลากมาเจอกันเป็นศึกแดงเดือดเวอร์ชัน เอฟ เอ ครับแมนยูเล่นในบ้านนะครับเจอกับลิเวอร์พูลโอ้โหเกมสนุกมากนะครับ ผลัดกันนำผลัดกันตามสุดท้ายเนี่ย ยืดเยื้อไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วเป็น อามัดดิยาโลนะครับสังหารประตูชัยให้ พลพรรคปีศาจแดงเนี่ยยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับพวกพี่ๆเขา นะอันนั้นคือหนึ่งในไฮไลท์ ของปีที่ผ่านมานะครับมันเกิดในช่วงครึ่งปีแรก หลังจากนั้นนะครับ แมนยูยังยังไม่หยุด หยุดแค่นั้นนะ ถัดมาอีกหนึ่งเดือนเนี่ย ทะลึ่งไปดึงไปฉุดผู้พี่ๆเขาตกจากบัลลังก์จ่าฝูงคือคือจังหวะนั้นเนี่ย หงแดงเขากำลังลุ้นแชมป์คั่วแชมป์อยู่นะฮะแล้วก็ลุ้นมากกว่าหนึ่งแชมป์ด้วยแต่ไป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 เขี่ยเขาตกรอบ เอฟ เอ คัพไม่พอพรีเมียร์ลีกเขามีลุ้นอยู่จนถึง ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแมนยูก็ไปดึงเขาลงมานะครับตอนที่เจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอกันไปสองประตูต่อสองก็กลายเป็นการดึงลิเวอร์พูลตกลงมาจากตำแหน่งจ่าฝูงแต่นะครับแต่ที่อยู่ในความทรงจำมิอาจลืมมากที่สุดสร้างความปลาบปลื้มภูมิใจดีใจสะใจให้กับเด็กผีมากที่สุดนะครับนั่นคือการคว้าแชมป์เอฟ เอ คัพแบบมึนๆงงๆแบบเฮ้ย ตกลงกูเป็นแชมป์จริงเหรอวะ แมนยูนะครับอุตส่าห์ เฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดเวอร์ชัน เอฟ เอ คัพเข้าไปรอบตัดเชือก ไปเจอกับทีมรองบอล อย่างโคเวนทรีซิตี้ เจ้าของสมญา ช้างกระทืบโลงนะเป็นทีมจากระดับแชมเปี้ยนชิพ ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับผ่านไปไม่กี่นาทีก็ขึ้นนำนำหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์โอ้โหสบายตัวหวานเจี๊ยบ สุดท้าย ถูกตีไข่แตกไล่มา สามหนึ่ง สามสอง สามเท่า ช่วงต่อเวลาพิเศษโคเวนทรียิงประตูชัยได้โอ้โหตอนนั้นตาแทบถลนออกนอกเบ้า แทบจะล้มทั้งยืนอ่ะผม ผมเห็นจังหวะนั้นอ่ะก็ยังโชคดีนะครับ เขาเรียกว่าบุญยังรักษาที่มี วี เอ อาร์ มาช่วยชีวิตเอาไว้ โคเวนทรีล้ำหน้าแค่ปลายเล็บขบ ก็รอดตัวไปพอมาดวลจุดโทษ เป็นแมนยูที่ แม่นยำกว่าเฉียบขาดกว่า แล้วก็ดวงดีกว่า ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพเป็น ฤดูกาลที่สองติดต่อกันเฮ้ยเอริกเทนฮากนี่ไม่ธรรมดานะฤดูกาลแรกมานี่เข้าชิงบอลถ้วยสองรายการ ฤดูกาลที่สองที่คุมทีม พาเข้าชิง เอฟ เอ คัพอีกหนึ่งครั้ง เจอกับโค้ชทีมไร้เทียมทานอย่างแมนซิตี้ที่เพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัยติดต่อกันมาหมาดๆอันนี้ ไม่ได้ว่ามาเก่งหลังเกม คือพูดก่อนเกมไว้แล้วด้วยว่า มองมุมไหนนะครับจะนั่งมองยืนมองตีลังกามอง นะยงโยยงหยก มันมองไม่เห็นรูเลย มองไม่เห็นช่องทางเลยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึก ลอนอ่าไม่ใช่ลอนดอนไอ้เหี้ยแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ เอฟ เอ คัพไฟนอล <laughs> นะ มองไม่เห็นมุมเลย แต่สุดท้ายนะฮะ มันก็เป็นไปได้ฟุตบอลลูกกลมๆแมนซิตี้เขาอาจจะประมาท หรือเขาจะฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกหนักเกินไปหน่อยเหมือนกับที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่าเพิ่งออกมาพูดเมื่อไม่กี่เดือนก่อนอะว่าว่าไอ้ที่แพ้แมนยูในนัดชิง เอฟ เอ อะ มัน hangover เมาค้างโอ้โหเมาค้าง stay humble เอ้ย <laughs> นะอ่ะก็ไม่รู้แหละอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เราก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆ แมนยู กับครึ่งปีแรกนะครับของ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเห็นไหม ไปสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้ลิเวอร์พูล คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพโอ้โหนะคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ อย่างยิ่งใหญ่เลยชนะแมนซิตี้ได้แม่งโคตรดีใจอะผมอะนะดีใจมากนั่นคือครึ่งปีแรก นะครับช่วงช่วงกลางกลางปีก็ยังโอเคนะช่วงปิดปิดฤดูกาลอ่ะก็มีการซื้อตัวผู้เล่นไปชิงไปฉกตัวชิงตัวอ่าเลนี่โยโรตัดหน้าเรอัลมาดริดได้มาไตเดอลิกได้อ่านุสแซมัสราวีใช่ไหมครับได้มานูเอลอูกาเต้โอ้โหได้มิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่ตำแหน่งที่ควานหามานานแล้วก็ไปได้กองหน้านะครับมาเสริมเกมรุกอย่าง โจชัวเซิร์กซี่โอ้โหตอนนั้นเนี่ย แมนยูซื้อเอาซื้อเอาซื้อเอา ขณะที่ทีมอื่นๆนี่เขาแบบ เขายังไม่ได้ค่อยได้ออกอาวุธพวกพี่ๆเขาก็แทบจะไม่ได้ไกล แมนยูก็ซื้อเอาซื้อเอาซื้อเอาผมถึงขนาดต้องออกมาอัดคลิปอะว่าขอร้องทางสโมสรว่าหยุดซื้อได้แล้ว ใครก็ได้ หยุดทีมกูทีทีมกูซื้อตัวเยอะเกินไป <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งซื้อมาแต่ละตัวไอ้สัตว์นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาจารย์ดู ถามหน่อยเถอะ พูดเรื่องนี้มาหลายรอบแล้วเนี่ย นะอยากจะเห็นหน้าเหลือเกินไอ้ตัวไอ้แมวมองไอ้แมวซุ่มแมวมอง ไอ้ตัวที่ไปดูฟอร์มนะฮะของ อาจารย์ดูอะแล้วกลับมารายงานผู้จัดการทีมกลับมารายงานสโมสรว่าเอ้ยตัวนี้ น่าลงทุนนะเสี่ยงต่ออ่าไม่น่าน่าเสี่ยงต่อการอ่าซื้อตัวมาน่าจะคุ้มค่าไอ้สัตว์ ถ้าผมเป็นเจ้าของทีมนะผมเรียกแม่งมาดูตัวแล้วกูไล่แม่งออกจาก จากสโมสรเลย มึงไปดูตัวเหี้ยเลยตามึงถั่วชิบหายวายป่วงไอ้ห่าเนี่ยแล้วก็กลายเป็นคน ทำให้ผมกลายเป็นคนเนี่ยพูดคำหยาบ โอ้ เดี๋ยวก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเด็กๆและเยาวชนอีกนะครับเนี่ยพอพูดปุ๊บเนี่ยความดันขึ้นอีกแล้วเห็นไหมเครียดอีกแล้วเส้นเส้นเลือดปูดอีกแล้ว นะอ่ะ ก็ช่วงกลางปีก็ยังดีนะครับมีข่าวดีจาก จากพวกพี่ๆอีกเฮ้ยเจอร์คล็อปไม่อยู่แล้วนี่ว่าโอ้โหนั่นหมายความว่าโอ้โหแอบยิ้มแอบกระยิมยิ้มย่องเจอกันคล็อปไม่อยู่เฮ้ย มันหมดยุคของเจอร์คล็อปแล้วคนต่อไปคือเป๊ปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับอ้าวเฮ้ยแล้ว เฮ้ยแล้วพวกพี่ๆเขาไปเอาใครมาแทน หัวโล้นๆ ไม่เคยได้ยินชื่อเลยมาจากฮอลแลนด์น่ะ ใครวะ อาร์เนอร์สล็อตใครวะ <laughs> ตอนนั้น สนุกสนานเริงร่าน้ำตาเล็ดกันใหญ่นะครับ ภาพตัดกลับมาอีกทั้งอ่ะอีกครั้ง นะ ครึ่งปีหลังแมนยูก็เปิดตัวในพรีเมียร์ลีกกระท่อนกระแท่น มีข่าวดีเล็กน้อยตรงที่ว่าพอมันกระท่อนกระแท่นมันไปไม่ได้ มันไปแล้วมันมันเจอทางตันแล้วนะมันน่าละเหี่ยใจน่าท้อแท้หดหู่สุดๆเด็กผีมาดีใจอีกครั้งหนึ่ง นะมามีกำลังใจมามีแบบ มีความฮึกเหิมมีความ มีความคึกคะนอง ตอนที่เอริกเทนฮาก ถูกปลดออกจากตำแหน่งโอ้โหวันนั้นผมจำได้เลย พอข่าวเทนฮากนั่งทำงานอยู่ที่บริษัท ข่าวเทนฮาก breaking เด้งขึ้นมาปุ้งโอ้โหเอาแล้ว ศักราชใหม่ของปีศาจแดงเปลี่ยนผู้จัดการทีมอีกคนนึงเอานะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปจนกว่าจะเจอคนที่ใช่ไม่ดีก็เปลี่ยนใหม่ ก็ยังตอนนั้นก็ยังมองไม่ค่อยออกนะว่า กุนซือคนใหม่ นะกุนซือปีศาจแดงคนใหม่จะเป็นใคร สุดท้ายก็มาลงที่ รูเบนอโมริมนะครับกุนซือ ดาวรุ่งวัยสามสิบเก้า ของ Sporting Lisbon ซึ่งเอาตรงๆก่อนที่เขาจะมีข่าวกับแมนยูเนี่ย เคยได้ยินมาบ้าง นะเคยได้ยินตอนที่พัวพันกับลิเวอร์พูลนั่นแหละ เคยได้ยินมาบ้าง แต่ไม่รู้จักไม่เคยเห็นผลงาน นะครับไม่เคยรู้ด้วยว่า สไตล์การทำทีมเป็นอย่างไร นะครับจนกระทั่ง เขามีข่าวกับแมนยูแล้วก็ได้รับการสถาปนาให้เป็น ผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คนใหม่คนปัจจุบัน ก็เห็นแล้วครับ นะ ถามว่า แล้วยังไงแล้วรู้สึกยังไงก็ ก็ตามนั้น ช่วงนี้ เด็กผีก็ต้อง อดทน ยอมเจ็บนะครับ นะอดทนยอมเจ็บ ยอมให้เขาหัวเราะเยาะ ยอมให้เขา ล้อเลียนเย้ยหยันถากถาง ต่างๆนานานะครับต้องอดทนไปก่อน ก็หวังนะครับหวังอย่างยิ่งว่า ปีนี้นะฮะปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าจะ เริ่มต้นปี ด้วยศึกหนักกับผู้พี่ๆ นะ เหมือนถูก นรกชังสวรรค์แกล้งเลย นะครับ แต่ก็ยังขอให้มันเป็นปีที่ดี สำหรับ เด็กผีทุกหมู่เหล่า เรา มาเป็นกำลังใจให้กัน นะครับ ชีวิตแม่งโคตรรันทดเลยฤดูกาลที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาไม่ใช่ฤดูกาลที่ผ่านมา ส่งท้ายปีเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเดือนธันวาคม เฉพาะเดือนธันวาคมเดือนเดียว โอ้โหตูดแหกโดนยิงก่อนนะเสียประตูเละเทะเกมรุกก็ฝืดเคือง แพ้แล้วแพ้อีกแพ้แล้วแพ้อีก นะแพ้มาสี่เกมติดต่อกันในทุกรายการ แพ้คาบ้าน แพ้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด สามเกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าคิดเอา เฉพาะเดือนสุดท้ายของปีที่แล้วเนี่ย อยากจะลืมมากเลย นัดสุดท้ายของปีก็ไม่วายทำให้มันเจ็บช้ำน้ำใจเขาอีก นึกถึงหัวอกแฟนๆบ้างดิวะ ค่าเหนื่อยพวกมึงก็สูงๆ ทุ่มเทบ้าง นะ ทุ่มเทให้มันสุดๆไม่ใช่เล่นอะไรแบบเหยาะแยะเหยาะแยะสงสารพวกกูบ้างเถอะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ